ทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่า OIL CP ตอนแรกชื่อช่องผมไม่ได้ชื่อ OIL CP keyword ในช่องผมตอนแรกคือ CNP CNP Racing Oil CNP อย่างนี้นี่ CNP ย่อมาจากชื่อจริงของผมครับ ชื่อจริงผมชื่อ ชิดนุพงศ์ พอผมทำได้ประมาณ 200,000 sub เนี่ย ผมลองค้นหาชื่อผมใน YouTube ดู ว่ามันจะเจอไหม เขียนว่า CNP Oil CNP แม่งไม่เจอ กูค้นหาชื่อช่องกูว่า CNP กูไม่เจอช่องตัวเอง แต่กูไปเจอช่องซัมดูดที่ไหนก็ไม่รู้อะ ที่บอกว่าแม่งเปิดช่องมาลงคลิปไป 2 คลิปแล้วยอด sub แม่ง500,000 sub อะกูก็ไปดูไอ้เหี้ยนี่ใครวะเขาเป็นหนึ่งในทีมงานของยูทูบเบอร์บ้านใหญ่ระดับประเทศในตอนนั้นนะแล้วเขามาเปิดช่องแยกเขาใช้ชื่อช่องว่า CNP เหมือนกันกับช่องผมอะแล้วคอนเทนต์เนื้อหาที่เขาทำเป็นแบบเหมือนไลฟ์สไตล์มีผสมรถด้วยเขา ทำคลิปแบบไปซื้อบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยกูก็ทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเขาทำคลิปแบบไปซื้อบิ๊กไบค์วันเดียวแม่งลงคลิปปุ๊บได้ล้านวิวอะภายใน1วันเพราะว่าเขาแค่เป็นเด็กจากบ้านใหญ่ แล้วคนดูจากบ้านใหญ่ก็ทยอยมาดูไอ้ช่อง CNP เนี่ยช่อง CNP ที่ชื่อเหมือนกูทยอยมาดูลงไป2คลิปแม่งได้500,000 sub sub มันเยอะกว่ากูค้นหาว่า CNP มันไม่เจอช่องกู กูก็เลยเปลี่ยนช่องเอาตัว N ออกแล้วกันก็ใส่เป็น OIL CP จนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทุกวันนี้ไอ้ช่องนั้นที่ ตั้งชื่อว่า CNP น่าจะเลิกทำไปแล้วมั้ง นะเขาน่าจะล้าน sub แล้วมั้งรู้สึกน่าจะล้าน sub แล้วเลิกทำไปแล้ว แม่งลงคลิปแบบไม่กี่คลิป แม่งล้าน sub อะเพราะว่าเป็นเด็กจากบ้านใหญ่